ศรัทธาคือแรงใจ ปัญญาคือแสงสว่างนำทาง วิริยะคือแรงกาย รวมกันคือบุรุษนักธรรมที่พร้อมจะข้ามโอคะสงสาร
กราบหลวงพ่อเจ้าค่ะ ลูกเริ่มเห็นชัดแล้วเจ้าค่ะ แต่ขอถามต่ออีกนิดนะเจ้าคะ ถ้าศรัทธาแรงแต่ปัญญาไม่ถึง จะเป็นอันตรายหรือไม่
อาตมาดีใจที่โยมวาสนาใคร่ครวญลึกในธรรมเช่นนี้ คำถามของโยมว่า ถ้าศรัทธาแรง แต่ปัญญาไม่ถึงจะเป็นอันตรายหรือไม่เป็นปัญหาใหญ่ที่ควรพิจารณาให้รอบด้าน ถ้ามีศรัทธาแต่ไม่มีปัญญาจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะกลายเป็นงมงายได้ง่าย เชื่อผิด เชื่อแบบไม่ตรวจสอบ ทำดีด้วยใจศรัทธา แต่พลาดเป้าแห่งธรรม กลายเป็นศรัทธาที่อันตราย พาให้หลงทิศ เปรียบเหมือน ชายตาบอดข้ามสะพาน เขาเชื่อว่าสะพานปลอดภัยคือศรัทธา แต่เขามองไม่เห็นทาง คือไม่มีปัญญา ผลคืออาจพลาดตกสะพานทั้งที่ใจกล้า 2. คนเปิดไฟฟ้าโดยไม่รู้ระบบ เขาเชื่อว่าเครื่องจะทำงาน คือศรัทธา แต่ไม่รู้ว่าตัวเองแตะสายไฟเปลือย ผลคือไฟดูดตาย แม้ตั้งใจดี 3. เด็กดื่มยาพิษ เพราะเห็นขวดสวย เชื่อว่าเป็นน้ำหวาน คือศรัทธา ไม่มีความรู้ว่าเป็นพิษ คือไม่มีปัญญา สุดท้ายตายด้วยความเชื่อผิด 4. เดินป่าโดยไม่มีแผนที่ มีแรงใจเดินคือศรัทธา แต่ไม่รู้ทิศทางเลย คือไม่มีปัญญา เดินหลงป่าทั้งชีวิต ไม่ถึงจุดหมาย 5. ตีตะปูใส่ผนัง โดยไม่รู้ว่ามีสายไฟ ตั้งใจจะตกแต่งบ้าน คือศรัทธา แต่ไม่รู้ความเสี่ยงคือไม่มีปัญญา ตอกเข้าไปปุ๊บ ไฟช็อตทั้งบ้าน ในทางธรรม คนที่มีศรัทธาแรงแต่ไร้ปัญญา อาจหลงเชื่อผู้แอบอ้าง อาจบำเพ็ญตบะที่ผิดทาง เช่น ทรมานตนเกินควร อาจหลงในสิ่งอัศจรรย์แปลกประหลาดไร้แก่นธรรม ดุจปลาที่กระโจนขึ้นฝั่ง ด้วยใจกล้า แต่ลืมว่าตนหายใจในอากาศไม่ได้ ศรัทธาที่ไร้ปัญญา เหมือนเรือที่มีใบแต่ไร้หางเสือ มุ่งหน้าแรงแต่ไปผิดทาง ส่วนปัญญาที่ไร้ศรัทธา เหมือนนักคิดที่ไม่กล้าก้าว ฉะนั้นต้องมีทั้งแรงใจและแสงสว่างนำทาง
กราบหลวงพ่อเจ้าค่ะ ฟังดังนี้แล้วลูกเห็นเลยเจ้าค่ะว่าศรัทธาที่แท้ต้องร่วมกับปัญญา ไม่งั้นจะไม่ต่างจากการยืนบนแผ่นน้ำแข็งบางๆด้วยใจกล้า ลูกขอถามต่อว่าศรัทธาที่ถูกต้องควรตั้งอยู่บนพื้นฐานใดเจ้าคะ ไม่ให้ล้ม ไม่ให้หลง ไม่ให้งมงาย
อาตมาขอตอบคำถามของโยมว่า ศรัทธาที่ถูกต้องควรตั้งอยู่บนพื้นฐานใด เป็นคำถามสำคัญยิ่งนัก เพราะเป็นรากฐานของการเดินทางในพระพุทธศาสนา ศรัทธาที่ถูกต้องในพระพุทธธรรม ต้องมีฐาน3ประการดังนี้ 1. ศรัทธาที่ตั้งอยู่บนปัญญา ไม่ใช่เชื่อตามตามกัน แต่เป็นโยนิโสมนสิการ คือใช้เหตุผลไตร่ตรองก่อนเชื่อ 2. ศรัทธาที่ประกอบด้วยกัลยาณมิตร ฟังธรรมจากผู้มีศีล มีปัญญา มีเมตตา ไม่หลงงมงาย ไม่คล้อยตามเสียงคนมาก แต่ตามเสียงธรรม 3. ศรัทธาที่กลั่นมาจากประสบการณ์ภายใน ศรัทธาที่เกิดจากการปฏิบัติจนเห็นผลจริง ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือความรู้สึกจากการเดินทางด้วยตนเอง อุปมาอุปไมย5ประการของศรัทธาที่ตั้งอยู่บนฐานมั่นคง 1. การซื้อเพชรจากร้านที่น่าเชื่อถือ คนมีปัญญาจะตรวจสอบว่าร้านมีใบรับรองไหม เพชรแท้หรือของปลอม เหมือนเชื่อในธรรม ต้องดูแหล่งที่มาตรวจสอบได้ 2. จุดเทียนในที่ลมสงบ ไฟจะสว่างไม่ดับ เหมือนใจที่มีศรัทธาอันตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวตามโลก ศรัทธาต้องตั้งอยู่ในใจที่นิ่งและใคร่ครวญ 3. เปิดประตูด้วยกุญแจที่ใช่ หากมีกุญแจผิด ประตูก็ไม่เปิด เช่นกัน ถ้าศรัทธาตั้งอยู่บนอวิชชาจะไม่เข้าถึงธรรม ต้องมีกุญแจคือปัญญาจึงจะเปิดประตูได้ 4. เพาะต้นไม้ในดินที่อุดม เมล็ดคือศรัทธา ดินคือธรรมะที่ถูกต้อง น้ำคือการปฏิบัติ แสงคือปัญญา ทั้งหมดต้องพร้อมจึงงอกงาม 5. ลงเรือด้วยเสื้อชูชีพและเข็มทิศ มีศรัทธาคือพร้อมจะข้ามฟาก แต่ต้องมีเข็มทิศคือปัญญา และเสื้อชูชีพคือสติ มิฉะนั้นอาจจมน้ำก่อนถึงฟาก ศรัทธาที่ดีไม่ใช่ศรัทธาที่หลับหูหลับตาเชื่อ แต่เป็นศรัทธาที่เหมือนแสงเทียนในใจ จับคู่กับแว่นขยายแห่งปัญญา มองเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง
กราบหลวงพ่อเจ้าค่ะ ได้ฟังดังนี้ แล้วลูกเห็นภาพชัดเลยเจ้าค่ะว่าศรัทธาต้องตั้งอยู่บนธรรม ไม่ใช่เพียงอารมณ์ ลูกอยากเรียนถามต่อว่า หากศรัทธาเริ่มอ่อนแรงหรือถูกความสงสัยแทรกแซง เราจะรักษาศรัทธาไว้ได้อย่างไรเจ้าคะ